ดีเจแมนลั่นแคปชั่นถึงใบเตย พร้อมเผยชื่อลูกชาย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสุดๆ สำหรับนักร้องสาว ใบเตยสุธีวรรณกุญชร หรือที่รู้จักกันในชื่อใบเตยอาร์สยาม กับสามีดีเจแมนพัฒนพล ซึ่งทั้งคู่มีทายาทด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกสาว น้องเวทมนต์ เด็กหญิงดั่งต้องมนตรา ที่เพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุด ดีเจแมนทำฮือฮาหนักมาก เมื่อโพสต์ภาพสวีทกับใบเตยกลางน้ำตก พร้อมแคปชั่น มีลูกชายให้พ่อนะ วงเล็บจอมพลต้องมา งานนี้เหล่าดาราคนดังและแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่น ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ